สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้บ่ายโมง สามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ สี่ เมษายน สองห้าหกแปด มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาถามแล้วนะครับ อยากทราบยอดหักฌกสอสมเดือนเมษายน สองห้าหกแปด ครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถทราบได้นะครับ ทราบเฉพาะวันโอนเงิน ค่าบริการอสม สองพัน บาท โอนวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ส่วนยอดหักฌกสอสม วันนี้วันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกแปด คณะกรรมการสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยกำลังประชุมกันนะครับ หลังประชุมเขาจึงจะมีข้อสรุปว่า เดือนนี้หักฌกสอสม คนละกี่บาทไปช่วยสมาชิกเสียชีวิตกี่รายทำนองนี้นะครับ แล้วก็ทายาทผู้เสียชีวิตจะได้กี่แสน เขาต้องมีการประชุมกันก่อน เพราะว่าการประชุมเขาจะดูข้อมูลว่า ในเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด มีผู้เสียชีวิตกี่รายที่ทายาทส่งเรื่องมาถึงสมาคมขอรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ แล้วก็มีสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันกี่ราย นะครับ ถ้าหากได้ครบทุกรายจะเป็นเงินกี่บาทที่ทายาทผู้เสียชีวิตจะได้ เขาประชุมกันจะมีรายละเอียดวันนี้ แต่ว่า ในการทำข่าวออกมาของสมาคมฌกสอสมอย่างเป็นทางการนั้น ก็น่าจะประมาณวันจันทร์ วันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด เมื่อสมาคมฌกสอสมเขาประชุมกันวันนี้ สี่ เมษายน สองห้าหกแปด เขาจึงจะทำข่าว ประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย ประมาณวันที่ เจ็ด เมษายนจึงจะทราบข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ ยอดหักฌกสอสม แต่อย่างไรก็ตามข่าวอย่างไม่เป็นทางการอาจจะสามารถรู้ได้ค่ำวันนี้ก็ได้ คือถ้าหาแหล่งข่าวได้ว่า หาแหล่งข่าวจากสมาคมนี่แหละครับ คือหาข้อมูล จากที่เขาประชุมกัน นะ อย่างไม่เป็นทางการได้มาก่อน ก็จะสามารถนำมา บอกมากล่าวพี่น้องอสมล่วงหน้าก่อนก็ได้ แต่ถ้าหาข้อมูลเหล่านั้นไม่ได้ จากแหล่งข่าวสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ต้องรอฟังข่าวอย่างเป็นทางการ เจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด อันนี้จะรู้แน่นอน เพราะว่าสมาคมน่าจะขึ้นข่าวประมาณวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ